สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนดึกๆนะคะ อ่า มาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ แอดรีบลงให้ เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่มีเวลาลงให้นะคะ ก็มาลงวันนี้เลยนะคะ อ่า ดาวโจนส์รอบอ๋อ <laughs> เพิ่งทำดาวโจนส์ไปเมื่อกี้ก็จะเบอร์นะคะ อ่า หุ้นมัดรวม หุ้นมัดรวมพรุ่งนี้นะคะ ตัวเด่นแอดให้ ศูนย์สี่เจ็ดแปดสามหนึ่งนะคะ วิ่งรูดสี่กับศูนย์นะคะ อ่า พรุ่งนี้แอดให้ฟันศูนย์รอบเช้านะคะ แล้วก็สี่รอบบ่ายนะคะ ตัวจับวินในตารางก็จะมี เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่สี่เจ็ด แปดสี่สี่แปด สี่ห้าห้าสี่ แล้วก็สามสี่สี่สาม สามสี่สี่สามนะคะ อืม เก้าศูนย์จะมาไหมพรุ่งนี้ เจ็ดสี่เจ็ดแปด อ่า เบิ้ลก็จะมี สามสามหกหก นะคะ ตัวเจาะก็จะมี เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวเจาะ อ่า ไม่มั่นใจว่า เก้าศูนย์ จะมาหรือเปล่า ติดไว้ก็ดีนะคะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ผมชอบออกนะ แต่ว่าแอดก็เน้นวิ่งรูดสี่กับศูนย์นะคะ ฟันศูนย์รอบเช้า สี่รอบบ่าย หรือใครจะฟันทั้งศูนย์ทั้งสี่ทั้งสองรอบเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าหุ้นของแอดก็ มาบ่อยอยู่นะ เกือบทุกหุ้นนะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยทุกคนจ้า โอ้ ลิ้นพันกันละ โชคดีกันทุกคนจ้า